สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กันที่ วัดไตรมิตร นะครับเยาวราช ตอนนี้เป็นวันที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ กรรมการได้ จัดเพื่อฉลองแสดงมุทิตาจิตให้แด่สมเด็จพระพุฒาจารย์วัดไตรมิตรนะครับ และในวันนี้ก็ได้มีพระองค์พาเสด็จมาด้วยเดี๋ยวสักครู่เราจะติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นสื่อมวลชนนะครับ สื่อมวลชนก็ เฝ้าทำข่าวกันนะครับ ก็ทำข่าวกันเต็มบริเวณหน้าพระอุโบสถนะครับ อีกสักครู่นะครับพระองค์พาก็จะพระราชดำเนินผ่านมาในจุดนี้นะครับ สำหรับด้านหลังที่ทุกท่านเห็นกันอยู่นี้นะครับ จะเป็นเต็นท์ที่ประสบนิกรนะครับ ได้แล้วก็พุทธศาสนิกชนนะครับ ได้นำอาหารแต่ละจังหวัดมาตั้งเป็นซุ้มๆเพื่อจะเลี้ยงกับแขกที่มาในงาน แล้วก็ถวายกับพระสงฆ์ เขาจะดูเห็นว่าซุ้มนะครับ ที่วัดไตรมิตรจัดงานทุกครั้งก็จะมีซุ้ม ที่มีเจ้าภาพนะครับ มาช่วยกันเป็นเจ้าภาพเพื่อทำการ เลี้ยงแขกเหรื่อที่มาในงาน ครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านผลไม้รวมนะครับ ชื่อร้านอะไรนะ
สมพงษ์แอร์เซอร์วิส
ครับชื่อเจ้าภาพที่มาวันนี้ครับ
เป็นช่างแอร์ที่
เป็นช่างแอร์อ๋อช่างแอร์ที่นี่นะครับกับข้าวที่มาก็จะเป็น อันนี้คืออะไรนะ
ผัดไทยค่ะหอยทอด ทอดจ้ะ มีผลไม้รวม
ผลไม้รวมนะครับ ตอนนี้เอาขึ้นไปถวายพระก็จะหมดแล้วนะ
ยังมีค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาห้ามไปยังอยู่ข้างล่างอีก
อ๋อยังมีใต้โต๊ะยังมีใต้โต๊ะอยู่
ตลอดงานค่ะ
ครับครับ
เมื่อวานนี้ก็ตลอด วัน
อันนี้เป็นซุ้มของผลไม้รวมนะครับ
สองอย่างค่ะของเขาหมด
ผมมีของร้านอะไรบ้างตรงนี้
อะ
มีของร้านอะไรบ้างตรงนี้
พรุ่งนี้
มีร้านอะไรบ้าง
เอาไปร้านอะไรบ้าง
มีของอะไรบ้างที่อยู่ในซุ้มนี้
ผมนี้นะครับมีทอดมันแล้วก็มีผลไม้ครับ
อ๋อมีทอดมัน
ครับมีทอดมันนะครับ ทอดมันนี่เป็นทอดมันมีชื่อเนาะ
ทอดมันปลาอินทรีครับ
เป็นอาชีพอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ผลไม้
แกะเราไปขายผลไม้หน่อย
เล็กหลบหน่อยได้ถ่ายผลไม้ลงเฟซ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ส้มตำรสเด็ดนะกระเพาะปลา ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนฮะ อยู่พระราม2ชื่ออะไรครับ
เล็ก
ชื่อร้านอะไรนะ ชื่อ อ๋อครับปกตินี่ เปิดเวลากี่โมงฮะ
เปิดแต่เช้าครับ8-9 โมงครับ
9 โมงของทุกวัน
ทุกวันฮะ
ครับครับ
ถึง ทุ่มถึง2 ทุ่ม ขายภายในหมู่บ้าน
อันนี้เป็นซุ้มผัดไทยหอยทอด
ช่องสมัยวัดช่องแสมสารวัดศรีเอี่ยมแล้วก็วัดสัตหีบ3 วัด
อ๋อจากชลบุรีนะครับจากชลบุรี
ชลบุรีครับชลบุรี
ธรรมดาเปิดที่ร้านกี่โมงครับธรรมดาเปิดร้าน
อ๋อผมขายตอนเย็นฮะ6 โมงเย็นเป็นต้นไป
6 โมงเย็นก็มีพนักงานเยอะไหม
พัทยาเหนือ นะฮะ
พนักงานมีเยอะไหม
ไม่มีครับคนขายคนเดียวครับ
ครับวันนี้มากระทะใหญ่นะครับกระทะเหล็ก กระทะเหล็กนี่ใหญ่มากฮะ
ใหญ่ที่สุดในชลบุรีตอนเนี้ย
ใหญ่ที่สุดในชลบุรีนะครับตอนนี้กำลังมาตีตลาดเยาวราช
ใหญ่ที่กรุงเทพ
กำลัง <laughs> ตีตลาดเยาวราช
ผมคนกรุงเทพผมคนสนามหลวงเนี่ยวังบูรพาภิรมย์
ครับครับ ครับ